สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับ Ajax นะครับ Ajax นั้นย่อมาจาก Asynchronous JavaScript and XML เป็นการนำเทคโนโลยีต่างๆ มาทำงานร่วมกัน เพื่อทำให้การใช้งานเว็บเพจนั้นมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ในรูปทางซ้ายมือก็จะเป็นการทำงานของเว็บไซต์ที่ยังไม่ได้ใช้ Ajax นะครับ ก็คือจะมีการ synchronous ข้อมูลนะครับ ก็คือผู้ใช้งานทำการร้องขอข้อมูลเข้ามานะครับ ทางฝั่งของเซิร์ฟเวอร์อยู่ด้านล่างนี้นะครับไว้ทำการประมวลผลเว็บเพจที่ต้องการ ก่อนที่จะตอบกลับไปให้ฝั่ง Client ของผู้ใช้งานนะครับ เมื่อผู้ใช้งานทำการดูผลลัพธ์นะครับ คลิกเพื่อที่จะร้องขอข้อมูลหรือ request เข้ามาฝั่งเซิร์ฟเวอร์ให้ทำการประมวลผลนะครับ แล้วก็ตอบกลับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าช่วงเวลาที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ทำการประมวลผลนั้นก็จะมีช่วงเวลาของการรอคอยเกิดขึ้นนั่นเอง นี่ก็คือแบบ synchronous โดยทั่วไป แต่เมื่อใช้งานทางฝั่งขวามือครับ ซึ่งก็คือฝั่งของ Ajax นะครับ ก็จะลดในเรื่องของการรอการประมวลผล หรือว่าการ refresh ทำให้การแสดงผลนั้นมีความต่อเนื่องนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น โดยหัวใจสำคัญของการทำงานของ Ajax ก็คือ XML HTTP Request Object ซึ่งทำหน้าที่ขอข้อมูลทางฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ โดยข้อมูลที่ขอนั้นก็จะเป็นข้อมูลเล็กๆ ไม่ใช่ขอทั้งก้อนเว็บเพจนะครับ แบ่งไปขอข้อมูลทีละนิดทีละนิดเพื่อที่จะให้เกิดความต่อเนื่อง เราก็ใช้ JavaScript นำมาแสดงผลบนหน้าจอเดิม โดยไม่ต้อง refresh หน้าจอใหม่ ซึ่งองค์ประกอบของ Ajax ก็จะประกอบไปด้วย JavaScript CSS DOM แล้วก็ XHR Object นะครับ หรือว่าจะย่อมาจาก XML HTTP Request Object มีอยู่ 4 เทคโนโลยีที่ทำงานร่วมกันในองค์ประกอบของ Ajax ซึ่งเมื่อเราดูรูปของการใช้งานตัว Asynchronous หรือว่า Web Application ที่ใช้ Ajax นะครับ ฝั่งของ Client อยู่ด้านบน แล้วก็ฝั่งของ Server อยู่ด้านล่างนะครับ มันจะมีตัว Ajax Engine คั่นอยู่นะครับ ทางฝั่งของ Client นั่นเอง ซึ่งตัว Ajax Engine นี้ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ JavaScript CSS DOM แล้วก็ XML Object นะครับ โดยที่ Client จะส่งการ request เข้าหา Ajax ก่อน ก่อนที่ Ajax นั้นจะทำการแบ่งการเรียกนะครับ หรือว่ามีการเรียกให้มีความ smooth มากขึ้นนะครับ ไปยังตัวเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ Ajax จะควบคุมการทำงานทางฝั่งของ Client นะครับ แล้วก็ร้องขอข้อมูลเฉพาะที่จำเป็นนะครับ ซึ่งนี่ก็คือเทคโนโลยีของ Ajax นะครับ ในเรื่องของการทำงานกับเว็บเพจซึ่งช่วยลดเวลาของการ delay และการ refresh แสดงผลให้มีความต่อเนื่องมากขึ้นครับ ขอบคุณครับ